เดี๋ยวขยับมาดูความวิบวับวิบวับของน้องแมวตัวนี้กันหน่อย น้องตัวนี้เจ้าของแหมเขาก็ไม่ได้บอกเอาไว้ว่าเรียกน้องว่าอะไร บอกแค่ว่าตาวิบวับวิบวับแมวตาเพชรแบบนี้ ถ้าใครอยากดูแลผมก็จะยกให้ในราคางามๆได้เลย
โอ
เขาขายนะเขาขายนะทีนี้
้ อยากได้แต่กลัวสู้ราคาไม่ไหวจัง
มีคนไปถามดิฉันรอไม่ไม่รู้ว่าเขามาตอบยัง มีคนไปถามว่าห้าหมื่นขายไหมครับ
อืม
อืม
กวางถ้ามีคนมาขอซื้อแมวห้าหมื่นขายปะ
ไม่ขายแต่แมวเราตาไม่วิบไง
โอ้ โอ้แต่ตาอันนี้เขาวิบแล้วเขาลงคลิปน้องเอาไว้ในประมาณสักสี่คลิปคุณผู้ชม
เฮ้ยแล้วมันวิบวิบข้างเดียวด้วยนะ
มันวิบตลอดเลยแล้วมีคนเอาไปเปรียบเทียบว่าวิบวับเฮ้ยมันสีเหมือนอัญมณีธานอส
เฮ้ย
เออ
เออว่ะ
เอ้ยใช่เลย
เหมือนมันเปลี่ยนสีได้เหมือนแบบแมวมีตา แอล อี ดี อ่ะคุณ
มีพละกำลังกำลังทำลายล้าง
นั่นนะสิคะ
อืม
คือถ้าเกิดมีใครให้ราคางามๆก็พร้อมจะปล่อย ดิฉันกดติดตามเลยอะว่าห้าหมื่นเขาขายไหม
เออรอดูอยู่
เพราะมีคนมาบอกว่าพี่เขาตามหากันให้ราคาหลักล้านนะ
ใช่
มีคนไปคอมเมนต์แบบเป็นสิบล้านเลยนะกวาง
แล้วคุณพี่เก็บดีๆ ระวังถ้ามันไม่วิ่งหนีระวังโดนขโมย
มีคนดูเป็นหวยด้วย
เอาเหรอ
ห้าหกกลับหัวห้าเก้าคอยดูแล้วกันงวดเนี้ย แล้วมีคนมา confirm ข้างบ้านซื้อมาตาแบบเนี้ยนะ ซื้อมาสามแสน
โห
ถูกหวยบ่อยมากๆ ตาเพชรแบบนี้เลย แล้วเขาไม่ปล่อยออกมานอกบ้านเขากลัวหาย
คุณพี่เลี้ยงต่อไหม
ก็อยาก
แล้วได้ได้หลายๆงวดไปเรื่อยๆอะ
โอ้ นี่ไง
ยังไงดีอะ
ร้อยล้านจะหล่นทับ พูดมาเป็นล้านคนไม่เคยเห็นข่าวออกว่าจะมีคนมาซื้อ
อืม
เขาอาจจะซื้อกันหลังบ้านก็ได
เอ้อ
โอ้เพราะว่าตาน้องวิบวับวิบวับจริงๆ มีคนมาช็อต feel บอกน้องตาเป็นต้อค่ะพี่
อ้าวทำไมพูด
เออว่ะ
ปล่อยไว้นานๆตาจะบอดนะคะ
งี้ล่ะ เอาข้อเท็จจริงมาพูดกันก็จบเลยดิ
หาสัตวแพทย์เลย
เออ นะ ต้องไปถามคุณหมอสักหน่อยแล้วเนี่ยคุณได้ประมาณแบบสิบล้านได้ไหม ท่านนี้มาดูเป็นหวยเดี๋ยววันที่หนึ่งมาดูกันห้าหกห้าเก้า
เออ แหมหน้าตามันร่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลยดุกดิกดุกดิก
โอ้ หลากหลายเลยค่ะบางคนบอกว่าอย่าปล่อยน้องออกมานะนี่เป็นที่ต้องการของตลาดเลยนะคะเนี่ย
อื ม แต่ถ้าตาเป็นต้อรักษาน้องหน่อยนะคะ
ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดทุกข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ